รับแป๊บขออนุญาตเลย
ไอเลยครับเป้
พร้อมแล้วครับพี่พร้อมแล้วครับพี่
ครับเพ่ผมพร้อมแป๊บนึงนะเพ่
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ
โอ้ยใครมันตด
้
โอ้ย
ในนักหนา
ย
พอเถอะครับพี่พอเถอะครับสงสารผมเถอะครับพี่ผมหายใจไม่ออกครับ
เนี่ยเฮ้ย เออห้องมันก็เล็กอยู่แค่เนี้ย
มาเป็นดนตรีเลยครับพี่
ห้องมันก็มีอยู่แค่เนี้ยยังจะตดกันอีกเนาะ ดีจริงๆ
ไม่กล้า
โอ้ไม่เป็นคนดีเหรอเล่นเกมไม่พวกนี้ที่ไรแม่งไม่เคยได้เป็นคนเลวเลยอะทำดีทำเลวไม่ขึ้น อะโหลเป้ อะโหลครับ คุณหนูสไมลี่ ลืมเอาลำคอมาจากที่บ้านแล้วเปล่าครับเนี่ย คุยกับตำรวจ
ไม่มีใครทำอะไรฉันได้หรอกเพราะว่าฉันเป็นไอ้วันนี้น้องซอ
สวัสดีฮะใครกันน่ะ น้องสอ
เอ๊ะ มันเป็น
โอ้ยอย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับอย่าทำอะไรผมนะครับพี่อย่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงเองเลยเนี่ยอย่าทำอะไรกูนะ
สวัสดีครับป้าวอ
โอ้ยมีคนตายครับพี่มีคนตาย
สวัสดีครับพี่
ตายได้ยังไง
แปลก
แล้วคุณโทนี่เขาโดนอะไรอ่ะ
คือ
เพิ่งเจอ
เกิดอะไรครับพี่
ผมเจอ ผมเจอศพน่องไก่สีชมพูครับพี่
คุณฆ่าแล้ว report เองปะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมมีคนเป็นพยานผมได้ครับ
คุณมีพยานไหมครับ
ผมมีพยานอยู่แล้วครับ
ไม่ครับพยานครับพี่
คุณวาลีครับคุณช่วยพรูฟให้ผมด้วยครับ
คือพวกคุณเป็นสองคนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนคือตอนแรกอะผมอะ
เป็นไปได้ครับเขาอาจจะช่วยโกหกก็ได้ครับ
ผมทำภารกิจ ผมกำลังคุยกับคุณตำรวจอยู่เสร็จแล้วผมก็ทำ quest กดรอยนิ้วมือเพื่อจับคู่แล้วพอเสร็จแล้วใช่ไหมผมเดินออกมาผมเจอศพเลย
เป็นแบบนั้น
น่าสงสัยนะครับเนี่ยงาน skip ก่อนครับเป้
พี่ไปด้วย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  บอ เรามุดท่อดูคนอื่นได้ปะเราอยู่ในท่อไว้อะ ดูพวกฆาตกรเผื่อมันจะมุดท่อ เราเนียนไว้เราเนียนไว้เราเนียนไว้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ต้องมีฆาตกรหลงมาบ้างแหละซีโร่ปะ ต้องมีฆาตกรหลงมามุดท่อบ้างแหละผมว่า แต่เราจะมิด เราจะมิดอะไรวะ เราจะมุดแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดว่าเราเป็นฆาตกรเอา อันแน่ อันแน่ นี่นะเกมนี้เหมือนเกมในห้างเลยวะ พี่ไปด้วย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  เราเดินด้วยกันเดินด้วยกันน้อง
ทำไม่จบเลยได้เลยได้เลย
พี่ครับพี่
ครับผม
พี่ครับพี่
ครับ
ดูน่าสงสัยนะครับ
พี่เป็นสองคนน่ากลัวพี่
เฮ้ยวาลีเป็นไอ้วาลีไอ้วาลีไอ้วาลี เวลาเวลาเวลา วาลีเป็นชัวร์เลยเชื่อผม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 เถอะ เฮ้ยคุณมาวิ่งตามผมทำไมเนี่ย
ไม่เราผมวิ่งหนีเขาอยู่
เอาผมก็วิ่งหนีเขาอยู่ ไอ้วอเตอร์อย่าเพื่อนอย่า ใครอยู่แถวนี้ช่วยด้วยครับใครอยู่แถวนี้ช่วยผมด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ อย่าวอเตอร์อย่า อย่า
เฮ้ย
โอ้คุณวาลีเขาเลยครับผม
ชัดเจนครับ ชัดเจนครับคุณน้องซอคุณมีอะไร
เดี๋ยวน้องซอไหนผมอยู่คนเดียวเดี๋ยวก่อนผมอยู่คนเดียว
คือแบบมันมีคนตกใจอะครับ
คือผมโดนคุณวาลีวิ่งไล่เป็น100 เมตรเลยครับเมื่อสักครู่นี้ อย่า
คือผมขอแบบว่าพูดของผม
คือถ้าคุณ
ไอ้รถไม่
ช่วยพูดความจริงได้ไหม
รถฟังก่อน
คุณน้องซอ
คือ
บอกว่า
ไอ้รถฟังก่อน
ครับพี่
คือเมื่อกี้เจอศพ กับไอ้คุณน้องคุณหนูสไมลี่ตรงที่คุณวาลีเดินผ่านมาพอดี
ใช่ครับอย่าเพิ่งโหวตผมเถอะครับ ผมขอร้องความเป็นธรรม
เขาพยายามบ่ายเบี่ยงใส่ผม
ผมขอความเป็นธรรม คือผมจะเล่าตั้งแต่เฟสแรกนะครับผม
ผ่านมาจนจุดนั้นแล้วก็มีศพพอดี
มันใครกันแน่
ผมขออนุญาตเล่าตั้งแต่เฟสแรกนะครับผมเจอคุณวาลีแล้วคุณวาลีเดินแยกออกจากผมไปเท่านั้นแหละมีศพทันทีเลยครับ
แต่คุณวาลีเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่
ใช่ผม
นั่นคือความจริง
ต่อหน้าต่อตาว่าแบบว่าคุณวาลีเดินมาทางนี้แล้วผมย้อนกลับไปดูปุ๊บมีศพปั๊บเลย
คุณไม่มีทางรอดแล้วคุณวาลีคุณยอมซะเถอะคุณจนมุมแล้ว
เขาไม่ได้ทำอะไร
เสียงใครวะเนี่ย
นึกว่าจะเป็นคนโกหกซะแล้ว
บ๊ายบาย
คุณน้อง
ต้องเรียนกล่องด้วย
คุณ ทำ quest เสร็จยังครับเพ่
ทำ quest เสร็จแล้ว
กำลังทำเลยครับ แล้วพวกพี่ทำเสร็จแล้วเหรอครับ
คนที่ทำ quest เสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกว่ากำลังทำแต่เขาเดินได้ไงครับเป้
ไอ้ก็ผมออกมา cancel มาเพื่อคุยกับพวกคุณไงครับเฮ้ยเพื่อใส่ร้ายผมแล้วผมขอความเป็นธรรมด้วย
นะครับเนี่ย
นี่ผมทำ quest เสร็จแล้วผมบริสุทธิ์ใจ
เลยนะครับเนี่ย
ผมบริสุทธิ์ใจ
คุณบริสุทธิ์ใจจริงหรือเปล่า
จริงเดินตามผมได้เลย
คุณแล้วผมจะดูความบริสุทธิ์ใจของคุณได้อย่างไร
ผมใช่ผมแสดงความบริสุทธิ์ใจเหรอฮะ
รู้ความบริสุทธิ์ใจของคุณได้อย่างไร
ผมแล้วผมแสดงความบริสุทธิ์ใจเหรอฮะ
ไอ้แสดงยังไง
ฉันหิวข้าวฉันไปห้องอาหาร
ดูสิ ผมอยาก
ตอบอะครับ
รู้ถึงความ
เนี่ยผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะตรงเนี้ย
คุณยืนเฉยๆก็ได้นี่นะมันไม่ใช่ความบริสุทธิ์ใจที่แท้จริง
คือคุณทำ quest เสร็จยังครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วเรียบร้อยแล้วฮะผมไม่ได้ทำไมต้องจดจ้องมาที่ผมคนเดียวอ่ะทั้งที่ในนี้อาจจะมีคนเป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งก็ได้
คุณกำลังที่จะทำ quest แต่ว่าคุณขยับ
คุณเดินได้ครับ
ไม่แต่ผมทำเสร็จแล้วไง
ไปทำของ
แต่ผมทำเสร็จแล้วไง
คุณก็บอกว่าคุณกำลังทำแล้วคุณขยับตัวได้ยังไง
คุณกล่าวหาผมแล้วผมว่าคุณนั่นแหละเป็น
ไม่ใช่คือผมทำ quest กันเสร็จแล้ว3คน
ผมก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
พิทักษ์สันติราษฎร์
แล้วตอนนี้ใครยังทำ quest ไม่เสร็จ
ผมจะเชื่อคุณได้ยังไง
ผมทำเสร็จแล้ว
ผม3คนเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ผมเป็น4คนแล้วทีนี้ผมทำเสร็จแล้วเราเป็น4คนแล้วงั้นน่ะ
อ้าวงั้นก็เรา
ไปทำ quest ไม่ได้
คุณทำ quest เสร็จแล้วก็คง
คุณหนูสมัยลี่เสร็จยังครับเนี่ย
แล้วสินะงั้น4คนเราเป็นผู้พิทักษ์อ้าว
เฮ้ยชิปละชิปละมันต้องมีคนที่ไม่บริสุทธิ์ใจในนี้อย่างแน่นอน
นี่คือ
แต่พี่มาดูนี่ก่อนพี่มาดูนี่ก่อน
เร็ว
ไม่ใช่
ไม่อันนี้คือผมสงสัยนะครับทำไมคุณหนูสไมลี่เขาถึงไม่กลัวอะไรเลย
อบ
ใช่ไหมครับคือขอถามทุกคนหน่อยครับทำไมคุณหนูสไมลี่ถึงไม่กลัวอะไรเลยแล้วเขาเดินเดี่ยวตลอดเลย
เขาดูไม่เกรงกลัวต่ออะไรเลยนะ
เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรก็ได้เขาอาจจะมี
กลัวแต่ฉันเป็นเซเลบฉันทำ
เขาอาจจะเป็นหรือเปล่าครับ
ไอ้ผมเหลืออยู่ quest นึงอะผมเหลืออยู่ quest นึงอะลืมไป
ไหนครับอยู่ไหนครับ
ตาม
บอกว่าคุณทำเสร็จแล้ว
ครับ
เฮ้ยคุณหนูสไมลี่คุณหนูสไมลี่มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ทำไมวะคุณ
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะพี่แต่สไมลี่หายไปอ่ะแต่ว่ามีคนตาย
กระดิ่งครับ
นี่คือ key สำคัญที่คุณว่าไงน้องเชลลี่เป็นคนกดมาใช่ไหมฮะคุณสั่นกระดิ่งเพื่อการนี้เลยใช่ไหมคุณอ่านเกมขาดมาก
กระดิ่งเพื่อการนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ยรู้สึกว่าคุณ
เฉียบขาดมาก
คุณสไมลี่คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ชนะแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว เฮ้ยเชี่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 ย
น้องจริงเรามีหนอน คุณเป็นหนอนไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแน่นอน
เรามีหนอนแต่เรามีหนอนแน่ๆแหละตอนนี้
เป็นใครเป็นใครกันนะ
ที่ให้การผิด ไม่รู้แต่มีคนที่ให้การผิดและกำลังทำให้เราค่อยเขแล้ว
จริงคุณมาดูนี่
จริง
คุณวายูคุณจะทำอย่างนี้เลย อย่าอย่าอย่าครับโอ้โหเต็มเต็มตาเต็มเบ้าหน้าเลยสองลูกตาเลยครับผมคุณผู้ชมโอ้โห
มาได้ยังไง
โอ้ my god คุณวายูอย่าทำอย่างนี้เลยมันสั่นกระดิ่งยังไงภูวรักษ์ช่วยไปด้วยคุณวายูเขามุดท่อต่อหน้าพี่เลยฟังนะน้องฟังภูวรักษ์มันสั่นกระดิ่งยังไงมันสั่นกระดิ่งยังไง มันสั่นกระดิ่งยังไงทำไมออกท่อได้ทำไมคุณวายูออกมาจากท่อคุณเป็นหนูหรือเปล่า คุณเป็นหนูหรือเปล่า
ละเมอละเมอตอนนั้นคิดถึงใครอ่ะ
มันสั่นกระดิ่งยังไงเนี่ยคุณอย่ามาตามผมไม่เอา คุณอย่าเข้ามา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคุณวายู ผมขอพิพากษาคุณวายูเลยแล้วกันนะครับคุณมุดท่อต่อหน้าผมนะคุณเนียนคุณอย่ามาเล่นมุกนี้อย่ามุกตื้นตื้น มุกตื้นตื้นคุณอย่ามา
นั่นแหละที่เป็นคนที่
ไม่ครับ
คุณนี่ก็นะ
ครับน้องซอคุณน้องซอ
น้องซออะไรเขามุดท่อต่อหน้าผมเลยถ้าคุณโหวตผมคุณจะเสียใจ
คุณมุดท่อทำไม
คุณจะเสียคุณบริสุทธิ์ไปหนึ่งคนคุณถามคุณภูวรักษ์ได้เลย
แต่คุณมุดท่อ
ไม่แต่คุณมุดไม่ใช่ผม
ท่อหรือเปล่า
อย่าคุณอย่ามา ใช้วิจารณญาณคุณเป็นหนูท่อหรือเปล่าคุณเป็นเป็ดนะคุณจะมามุดทำไม
เขามุดท่อ
ผมโหวตคุณวายูละคุณว่าไงน้องเชอรี่ถ้าคุณเชื่อผมคุณจะไม่เสียใจ
โอ้ my god มุดท่อได้ด้วยเทพ
คุณจะไม่เสียใจคุณว่าไงน้องเชอรี่ด้วย
ไม่รู้
ผมเป็นผู้รักษาความปลอดภัย
ผมเชื่อใจใน
แล้วคุณจะเสียใจ
น้องซอ
ใครเป็นวะเฮีย ยังไม่จบยังไม่จบ ฮัลโหลใครเป็นอ่ะ
เรียบร้อย
ใครเป็นอ่ะ
ก็มี
ฮัลโหลครับ
ไอ้ภูกับวาลี
ภูพี่
ไอ้ภูเหรอ
พี่ซอพี่รู้ปะพี่แบบพี่เดินสวนกับผมจู่ๆพี่ยิงผมอ่ะผมเป็นคนดี
ไม่รู้ เอาภูกับวายูเหรอดี
ๆพี่เคนตาได้ยินปะ
วาลีกับภูวรักษ์เป็น ดีน้องดี
อ๋อวาลีกับภูวรักษ์เหรอ
ใช่ใช่ มาเลยพูดแล้ว
อ่านว่าไงน้องเซลลี่ทำ quest หมดยัง
อ้าวตอนนี้ยังไม่ทำเลยเอ้ย
ฮะ
เหลือรอรับอาหารอย่างเดียวอ่ะแล้วก็มี
ไปทำ quest ให้เสร็จครับพวกผมจะ
ไปเลยครับบอส
ไอ้ภูมิรักมันแยกไอ้ภูมิรักมันแยกแม่งเนียน แต่มาลีเป็นจริงเมื่อกี้
ไปด้วยกันแล้วแพ็คไปด้วยกัน คุณภูรักครับคุณทำ quest เสร็จหรือยัง
อุ้ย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 คุณภูรักคุณภูรักสงสัยนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเนียนไอ้
เดินเข้าซอง
ให้คุณเป็น impostor นะครับ
ทำไมทางนี้ไปไม่ได้ล่ะ
ผมไม่ได้เป็นครับพี่
โอ๊ยไฟดับอ่ะ
ไปซ่อมก่อนครับไปซ่อมก่อนครับเราต้องแยกกันไปซ่อมนะครับจังหวะนี้
ไฟ
ในนี้
คุณไม่ซ่อมไฟเหรอครับ
เข้าไปแค่ทีละคนครับ เข้าไปทีละคน
เฮ้ยนัวกูว่าต้องมีคนตายผมว่าต้องมีคนตาย
ไฟไหม้
ถ้ามีคนตาย
ละลาย
ฟังนะครับตรงนี้ถ้ามีคนตายอย่าพึ่งนะผมเป็นนักชันสูตรศพผมจะชันสูตรให้
เข้าไปทีละคนครับ
ถ้ามีใครตาย
ว่ะไฟไหม้
เขาโวยวายอะไรวะ
ไฟมันไหม้
เอาแล้วบูวรักษ์โอกาสทองแล้วน้อง หันหลังมากระซวก
อย่าพึ่ง
ด้วยด้วยด้วยฉันเหม็นควันฉันเหม็นควัน
เฮ้ยเหลือ quest ใครไม่ทำวะ
ทำไว้ได้เสร็จ
ผีมีใครยังไม่ทำ quest ไหมฮะทำกันหมดแล้วยังอ่ะ
ทำหมดแล้ว
เหลือใครอ่ะเหลือคนใช่ปะ
คุยกับเขาเหรอ เอ๊ะตามหาผัวอยู่
ตอนนี้เรามีกี่คนเหลือกี่คน
ผับอยู่
เขาเหลือ5คนครับ
เหลือ5คนเหรอ
ใช่
มาเหลือใครไม่ทำวะ
ว่าอะไรเกี่ยวกับฆาตกรหรือไม่ เฮ้ยทุกคนรู้เปล่าอ่ะ
คุยมั่วๆเลยครับ
คุยเลยเหรอ
เอา
เฮ้ยน้องภูไม่เอาภู
เขาถามนายกรัฐมนตรีจะออกตอนไหนน่ะไม่รู้
ถามตอนมันถามยังไงมันถามตอนไหนวะน่ะ
น่าจะอีกนานครับ น่าจะแบบไม่น่าได้ออก
ว้าว เอ้าพาฉันไปรับอาหารหน่อยได้ไหม
ไปเราต้องไปด้วยกันเพื่อความ
ดูเขาสนุกเนาะดูเขาอินโล
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณภูวรักษ์
อะไรวะ
คือคุณจะขัดขวางพวกผมไม่ได้นะครับ คุณภูวรักษ์
เฮ้ยมันมีคนปิด
เออถูกทางแล้วคุณมาถูกทางกันแล้วคุณมาถูกทางกันแล้วภูวรักษ์ก็ถูกทางแล้ว
ยืนตรงประตูครับทุกคน
คุณโรถหรือเปล่า
ยืนตรง
คุณโรถหรือเปล่า คุณ
ไม่ใช่ครับ
คุณปิดประตูหรือเปล่า
ยืนตรงประตูครับ มันจะได้เห็น
ใครเป็นคนปิดประตูเหรอ
โอเคครับ ไปต่อไปต่อครับ อย่าเข้าไปในหมอกครับ
เกลียดความแบบตื่นเต้น
แต่ตอนนี้คุณต้องไปทำ quest นะครับผมว่าเราต้องวิ่ง
ไหนครับคนทำ quest ครับ
มันต้องไปร้านอาหารค่ะ
อันนี้ทำแล้วครับ
คือเราต้องแบบเวไหนวะทีนี้เขาอินโลแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ทางนี้
ไอ้เหี้ย
สำหรับเชฟ
เป็ดครับไม่ใช่เฮีย
ส่งอาหาร
ผมทำไมคุณภูวรักษ์ดูแปลกๆครับผมไม่ไหวแล้ว
หรือว่าไม่หรือว่าเมื่อกี้
เออถูกทางแล้วเว้ย
หรือว่ารถ
ไงครับเป้
เนี่ยเมื่อกี้เองแยกอยู่คนเดียวไอ้รถ
เมื่อกี้ผมเหม่อครับเป้
รถเมื่อกี้เองแยกอยู่คนเดียว
ผมเริ่มสงสัยคุณภูวรักษ์แล้วเขาดูแปลกๆ
ไม่เมื่อกี้รถเองแยกอยู่คนเดียวทำไม
ว้าวทำภารกิจเสร็จแล้ว
ทำไมแน่ใจ
ผมเดินตามพี่เลยครับพี่ไม่ไว้ใจผม เอา
โดนปิด
เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดกีฬาอย่าพึ่งนั่งลงเลยเมื่อกี้จากลุกขึ้นนี่นั่งลงเลย
ข้างนอกอ่ะ
บอสหายบอสหาย
อ้าว
บอสหาย
หายไปไหน
อ๋อจะสั่นกระดิ่งอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวมาทำไมตรงนี้
ทำไมล่ะ
เอ้าคุยกับใครอะ
ไม่ทำ quest
quest เสร็จยังครับบอส
เสร็จแล้ว
เฮ้ย เอาว่ะ